เปิดประวัติน้องน้ำมนต์ อดีตรองนางสาวไทยผู้ลาลับ กลายเป็นเรื่องเศร้าของวงการบันเทิงไทยที่สูญเสียนักแสดงดาวรุ่งอย่างไม่มีวันกลับ สร้างความเศร้าเสียใจต่อบรรดาพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรและเพื่อนฝูง ซึ่งน้องน้ำมนต์นั้นอาจจากไปเพียงร่างกาย แต่เกียรติประวัติและผลงานจะยังคงอยู่ตลอดไป ในวันนี้ข่าวป้านีจะมาเปิดประวัติน้องน้ำมนต์เพื่อแสดงความอาลัยต่อการจากไปในครั้งนี้ครับ เปิดประวัติน้องน้ำมนต์รองนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นางงามผู้ลาลับ หลังจากน้องน้ำมนต์ มนชนิดช่วยบุญ รองนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ ที่จังหวัดขอนแก่นสร้างความเสียใจแก่ครอบครัว คนใกล้ชิดและแฟนๆนางงามเป็นอย่างมาก สำหรับน้ำมนต์ มนชนิดช่วยบุญ เป็นสาวมาดยิ้มเก่ง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จบปริญญาตรีจากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สาขาวัสดุศาสตร์ และนาโนเทคโนโลยี ภาคฟิสิกส์ และกำลังรอรับปริญญา ก่อนจะคว้าตำแหน่งรองนางสาวไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง น้ำมนต์มีดีกรีเป็นดาวคณะวิทยาศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และได้ประกวดนางงามนพมาศประจำมหาวิทยาลัยมข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ภายในงานสีฐานเฟสติวัล บุญสมมาบูชาน้ำ มหาวิทยาลัยขอนแก่น หรืองานลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัยชั้นปีที่สาม และได้เข้าประกวดในฐานะนางงามจากจังหวัดมหาสารคาม ที่ผ่านการคัดเลือกจากระดับจังหวัดและระดับภาคเข้าสู่รอบ สามสิบเก้า คนสุดท้าย จากนั้นได้คว้าตำแหน่งรองนางสาวไทยประจำภาคอีสาน โดยในรอบตัดสินมีผู้เข้าประกวดทั้งหมด สามสิบเก้า คนที่ผ่านการคัดเลือกจากระดับจังหวัดและระดับภาคมาแล้ว ซึ่งเป็นปีเดียวกันกับที่บิ้นสิริธรรีอารามวัฒน์คว้ามงกุฎนางสาวไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้น นอกจากนี้น้องน้ำมนต์ยังเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอเพลงอ้ายมาส่งทางของศิลปินชื่อดังอย่างมนแคนแกนคูนอีกด้วยครับ ข่าวป้านีขอแสดงความอาลัยต่อการสูญเสียในครั้งนี้ของครอบครัวน้องน้ำมนต์ด้วยนะครับ ในวันนี้ข่าวป้านีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ